โอ้ยแม่ใครวะเก่งจังเลยปีนถึงยอดดูนะโอ้โหสุดยอดเลย
ไหวปะ โอ้ยลุมกันใหญ่เลยลงไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้ยตะเทียนเอ้ยตะเทียน
ขึ้นไปสูงแล้วบ่ย่านวะน่ะ
ย่านนี้หยังล่ะมันมีจริงเด้อ
โอ้
แข็งแรงอะเนี่ย
พอ ไม่ถ่ายแล้ว ยายกินข้าวกับน้ำพริก
เออนั่นไง คนมีประโยชน์ก็คือกินข้าวกับน้ำพริกไงจะได้มีแรงแข็งแรงข้อขาข้อแขนแข็งแรง
ไม่ยอมไป
ถ้าไม่มียายสงสัยจะไล่ตา มีนั่นไล่ลูกขึ้น
ไม่เอาไม่เอา
ใหญ่เลยไงปีประเมินตัวเองผิดว่าตัวเองยังหนุ่มอยู่
โอ้ยพอจะทีพ่อคุณเอ้ย
ได้เวลาก็
โอ้ยเถอะ
ได้เวลาเดี๋ยวว่าโอ้ยแม่ใครวะเก่งจังเลยปีนถึงยอดเลยนะโอ้โหสุดยอดเลย
มันยังไม่ค่อย โอ้โห แย่มากเลยนะ จริงแล้วเนาะ ถ้าอย่างนี้ถ้าเอาไว้ที่มันจะ
ขึ้นอีกขึ้นได้อีก
เนาะเหวี่ยงปุ๊บเลยอ่ะ
นั่นก็จะให้ทำไมก็ต้องเนาะ
ยายว่ายายไปไหนนะกินน้ำพริกก็
แอบถ่ายแอบถ่ายแล้ว
อ่ะ
แม่ใครแม่จังเลยปล่อยให้แม่มาทำงาน
เดี๋ยวว่าโอ้ยแม่ใครวะเก่งจังเลยปีนถึงยอดเลยนะโอ้โหสุดยอดเลย ยายไม่ต้องเกรงยายมันเป็นธรรมชาติของการ สุขภาพร่างกายของยายยายลงมา
เออ ลงมา โอ้บ่ย่านดอก
แต่ถ้าลงของดูนะ รู้เลยน่ะ
ลงให้สวยนะท่าลงอ่ะ
น่ะดูท่าปีนกันนะฮะ
เดี๋ยวจะเขิน
มาแบบฉิวเลยนะ
แล้วก็มองกล้องแล้วก็แบบว่าส่งไปเลยว่า
ไม่มองหรอก
I love you หรือว่าสู้ตายอะไรก็ว่าไป
ร่างกายยังมอบให้เป็นอาจารย์ใหญ่กลัวอะไร
เออ นี่มอบแล้วเหรอเนี่ย
มอบแล้ว เรียบร้อยแล้วพอทีเถอะ
ส่งยิ้มให้เขาสักหน่อยดิ
70พอดีเลย
พบกับรายการไทยรัฐนิวส์รูมและเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเพียบกับ YouTube ช่องใหม่นะครับ Thairath Online Originals ย้ำตรงนี้นะครับ Originals ต้องมี S ด้วยครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเมื่อมีไลฟ์มานะครับ แล้วเจอกันครับ